พี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจุดเด่นคือความมั่นคงในเรื่องของรายได้การงานและการเงิน จุดที่ควรระวังคือการหักเหอย่างรุนแรงชีวิตเปลี่ยนมีวิกฤตมีสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างแก้ไขกันอย่างไรเรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดเหรียญนะครับการวางแผน ระเบียบการบริหารการจัดการในเรื่องของการงานควบคู่ไปกับการลงทุนการจับจ่ายใช้สอยการที่จะต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบมีระบบมีระเบียบ มีแนวทางที่ดีขึ้นก็จะส่งผลให้ ชาวราศีกุมภ์ได้พบแนวทางที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงและรวมทั้งมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินให้มีในทิศทางที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นห้าดาบเรื่องของข้อที่ควรระวัง สำหรับหน้าที่การงานนะครับพี่น้องชาวราศีกุมต้องระวังคนที่เราไปติดต่องานด้วยที่เราจะไปทำสัญญาไปเจรจาไปตกลงธุรกิจต่างๆด้วยนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเอกสารสัญญาดูดีๆป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดในส่วนนี้เพราะว่าคนที่เราไปติดต่ออาจจะไม่มีความจริงใจกันหมดทุกคนนะครับบางคนก็อาจจะทำให้เราเกิดความเสียหายในเรื่องของการงานได้นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางจุดที่ควรระวัง ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็น The World นะครับเป็นโอกาสนะครับโอกาสที่ดีในช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้พี่น้องชาวราศีกุมมีแนวโน้มที่จะพลิกวิกฤต เป็นโอกาสทองได้จะมีบรรยากาศใหม่ๆของเรื่องการงานใครที่รอคอยงานอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้งานทำมีแนวโน้มที่ดีขึ้นทำสัญญาใหม่การค้าขายการเจรจาธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้ดูแลรับผิดชอบงานที่มีความสำคัญมากขึ้นจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวราศีกุมจะมีแนวทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันตรงที่ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น Magician นะครับ Magician คือเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นองค์ประกอบดีๆสำหรับความสำเร็จในเรื่องของงานและการเงินนะครับซึ่งจะส่งผลให้พี่น้องชาวราศีกุมมีโอกาสดีในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพและได้รับความสำเร็จที่ดีมาก ในเรื่องของรายได้การเงินนะครับเพียงแต่จุดนี้นะครับอาจจะมีทั้งรายรับที่เข้ามาเยอะๆแต่ว่ารายจ่ายก็อาจจะเกิดมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบเพื่อให้การเงินของท่านเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับและนอกจากนี้นะครับเส้นทางของการเงินชาวราศีกุมยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินมาแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกับว่าเจอเรื่องที่ มีปาฏิหาริย์มีสิ่งมหัศจรรย์มีโชคลาภที่ดีๆเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราที่สองในส่วนเรื่องการเงินคือ ก้าวไม้เท้านะครับการงานที่เป็นอาชีพเสริมก็จะเป็นส่วนสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากงานประจำงานหลักๆยังมีอาชีพเสริมอาชีพสำรอง ที่จะส่งให้ชาวราศีกุมมีงานเข้ามาตลอดแล้วก็มีเงินเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเด็กถือดาบคือเรื่องของความมุ่งมั่น พัฒนาการตัวเองมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่จุดนั้นนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งผลักดันให้ชาวราศีกุมเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับคือตั้งใจแล้วทำให้ได้แล้วท่านก็จะพบโอกาสที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับท่านอาจจะไม่เรื่องต้องจัดการแก้ไขในเรื่องของลูกหลานบริวารของท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกุมมาดูกันว่าเส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาดูตรงตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะครับเป็นดวงของจักรพรรดินี ดวงจักรพรรดินีคือความสมบูรณ์แบบ ร่ำรวยงานดีเงินเด่นมั่นคงความรักลงตัวสมหวังซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับสุภาพสตรี ชาวราศีกุมนะครับเดือนกุมภาพันธ์จะโดดเด่นในเรื่องของความรักได้รับความรับผิดชอบได้รับการที่เราจะได้มอบหมายมีความไว้วางใจมีความสมหวังมีความลงตัวในเรื่องของการงานการเงินและความรักที่ดีมากๆนะครับรับเงินจำนวนเยอะๆมีคนรักที่ดีมีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับคนที่เราคอยความรักอยู่จะสมหวังนอกจากนี้นะครับคนรักจะนำสิ่งที่ดีๆมีความมั่นคงมาสู่ท่านด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น กงล้อของโชคลาภมหาศาลที่จะหมุนเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับโชคใหญ่ๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับมาพร้อมกับความรักมาพร้อมกับคนรักนะครับท่านจะได้รับสิ่งที่ดีๆตามมาในช่วงนี้จำนวนมากมายมหาศาลเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น แฮงแมนนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่จะพลิกชีวิตของชาวราศีกุมนะครับในประเด็นของความรักครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีจุดเปลี่ยนใครที่รอคอยโอกาสใครที่เจอปัญหาวิกฤตคนที่เจอเรื่องยุ่งๆนะครับมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้เพราะดวงของ จักรพรรดินีดวงของกงล้อของโชคลาภยังอยู่ในวงจรของครอบครัวความรักจะพลิกเปลี่ยนชีวิตก้าวไปสู่จุดที่เกิดความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รอคอยความรักอยู่นะครับใจเย็นๆนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะสมหวังคนที่รอคอยโอกาสดีจะดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศบรรยากาศดีครอบครัวลูกหลานบริวารนะครับจะเติมเต็มคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับท่านที่รอคอยโอกาสแบบครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะครับมีบรรยากาศที่ดีๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับเป็นแนวทางทิศทางเป็นการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับบางคนอาจจะเจอเรื่องยุ่งๆบางคนอาจจะเจอปัญหาแต่ว่าสร้างกิจกรรมที่ดีๆพัฒนาตัวเองนะครับบางคนก็จะเข้าวัดบางคนสวดมนต์บางคนทำบุญกุศลสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองบางคนขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ซึ่งก็จะได้รับผลที่ดีนะครับมีข้อแนะนำมีแนวทางมีการที่จะกำหนดทิศทางให้พี่น้องชาวราศีกุมเดินหน้าต่อไปผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้นะครับผู้ใหญ่นักปราชญ์ครูบาอาจารย์รวมทั้งบุญกุศลจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาวราศีกุมเรียนรู้พัฒนาและก็ก้าวพ้นจากปัญหาได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับในทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับมี Tower อยู่ด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับ Tower คือปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์ที่อาจจะพลิกชีวิตรุนแรงนะครับมี Hanged Man อยู่ในตำแหน่งของความรักและการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ยังมี Tower มาอยู่ในทิศทางการแก้ไขปัญหาต่างๆของชีวิตด้วยนะครับเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างอาจจะรุนแรงอาจจะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้แบบรวดเร็วนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าดวงดีงานดีเงินดีนะครับแต่ก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยนะครับจะขับรถจะเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ระวังสิ่งที่เราไม่คาดคิดไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นไว้ก่อนดีกว่านะครับคือไม่ประมาทมีสติแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วท่านจะพบทางเดินที่เกิดความมั่นคงหรือไม่คนที่เจอเรื่องที่ไม่ดีท่านก็จะมีแนวโน้มมีพัฒนาการมีการก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับไม่ว่าจากสติปัญญาจากความรู้ความสามารถหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากผลบุญกุศลที่จะส่งให้ท่านได้พบแนวทางที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องประมาณว่าไม่ดีเราไม่ควรเจอดีกว่านะครับคือป้องกันไว้ก่อนไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยสติไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามในการที่จะนำมาประกอบคำพยากรณ์สำหรับพี่น้องชาวราศีกุมว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับมีความสำเร็จมีความสมหวังทิศทางแนวทางชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับการงานดีการเงินดีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันจะมีงานเลี้ยงงานแต่งงานมงคลงานดีๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบหก นะครับเรื่องของการงานนะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคสิ่งที่ควรระวังมาจากคนนะครับการทำสัญญาการเจรจาทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาด้วยก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองสร้างโอกาสสร้างสิ่งใหม่ๆให้เข้ามาได้นะครับจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานจะค่อยๆหมุนเข้ามาสิ่งที่ดีงานดีขึ้นนะครับมีความรุ่งเรืองมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับท่านมีโอกาสดีมากๆในเรื่องของการเงินที่จะพบการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องมหัศจรรย์มีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆที่จะหมุนเข้ามาไม่ว่าจะอยากจากงานประจำหรือว่าอาชีพเสริมอาชีพอิสระนะครับก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมามีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นมามีอาชีพมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจขึ้นมานะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับท่านมีโอกาสที่จะพบคนรักที่ดีพลิกชีวิตได้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆคนที่รอคอยความรักก็จะพบความรักคนรักนำสิ่งดีๆนำโชคลาภนำการเปลี่ยนแปลงมาให้นะครับ เรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขอุปสรรคนะครับอาจจะเจอปัญหา อาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบสร้างบุญกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาหรือว่าเรียนรู้พัฒนาจิตใจตัวเองเข้ามาในช่วงเวลานี้เพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นหรือไม่ก็เวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังเกิดความมั่นคงมีงานเลี้ยงมีงานแต่งมีงานมงคลงานที่ดีๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ